สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ เจนนี่พาน้องยูจินไปเยี่ยมน้องคาร์โล ลูกชายธัญญาอาโร อีกหนึ่งทายาทของคนบันเทิงที่เพิ่งลืมตาดูโลกสำหรับน้องคาร์โล ลูกชายคุณพ่ออาโรและคุณแม่ธัญญาอาสยาม เป็นภาพที่อบอุ่นและน่ารักจริงๆ เมื่อเจนนี่พาน้องยูจินไปเยี่ยมน้องคาร์โล ลูกชายคุณแม่ธัญญาเจนนี่ได้อุ้มน้องคาร์โลพร้อมกับมอบเงินรับขวัญหลาน โดยบอกแม่ธัญญาว่าให้เป็นเงินดีกว่า เพราะเป็นของน่าจะมีครบแล้ว พร้อมทั้งอวยพร รวยๆปังๆนะคะ โดยน้องคาร์โลส่งเสียงร้องเบาๆ เหมือนกับเป็นการรับพรของคุณป้าเจนนี่ด้วยค่ะ โดยธัญญาได้ลงในอินสตาแกรมไว้ว่า เต้ายูจิน มาหาน้องคาร์โลครับ ท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดี และชื่นชมในความน่ารักของน้องยูจินกับน้องคาร์โลค่ะ